นนท์ห้องด้านหลังของร้านซักรีด ชายหญิงสองคนนั่งเคียงข้างกัน แบบนี้ จะดีจริงๆเหรอคะ เราอดทนกันมานานแล้วนะ มือของคนทั้งสองค่อยๆ เลื่อนเข้าหากันอย่างระมัดระวังตรงนี้ สัมผัสได้ไหมคะ ได้สิครับ ผมอยากให้คุณทั้งหมด ภายใต้แสงไฟสลัว ทั้งสองแบ่งปันไออุ่นให้แก่กัน ความรักเริ่มลึกซึ้งยิ่งขึ้น แรงอีกค่ะ แรงอีก ผมก็จะบ้าตายอยู่แล้ว ค่ำคืนนั้นดำเนินไปจนถึงรุ่งสาง เป็นช่วงเวลาพิเศษของคนสองคน พื้นที่เล็กๆ ในร้านซักรีดได้กลายเป็นรังรักของพวกเขา เช้าตรู่วันหนึ่ง อาทิตย์ถอนหายใจพลางรื้อค้นตู้เสื้อผ้าอย่างเร่งรีบ เสื้อเชิ้ตที่เขารีดไว้ เมื่อคืนตอนสามทุ่มยับอยู่ยี่ไม่เป็นท่า อาทิตย์ในวัย สี่สิบเจ็ด ปี หย่าร้างมาได้ สามปีแล้ว เขาใช้ชีวิตอยู่คนเดียว และไม่คุ้นเคยกับอะไรหลายๆ อย่าง แม้จะทำงานเป็นผู้จัดการฝ่ายขายในบริษัทขนาดกลาง แต่งานบ้านสำหรับเขายังคงเป็นเรื่องใหม่เสมอ ลูกสาวที่อยู่ชั้นมัธยมปลายปีที่สองอาศัยอยู่กับภรรยาเก่า เขาจึงได้เจอเธอแค่ช่วงสุดสัปดาห์ การใช้ชีวิตคนเดียวในคอนโดขนาดเกือบร้อย ตารางเมตรทำให้ทุกเช้าของเขาเหมือนกับสงคราม